สวัสดีครับผมวันนี้พาพี่น้องมาดู วัวนะครับ ที่นี่เป็นฟาร์มทั่วไปครับ <laughs> เอา3 ตัวแสนครับตัวนี้ครับ สมยศฟาร์ม อยู่ที่อำเภอกันทรม สมยศฟาร์มครับวันนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมชมครับ มีวัวอยู่3 4 5 ตัวนะครับ ตัวผู้3ครับตัวผู้เปิดราคาอยู่ที่3 ตัว แสนนะครับ ตัวเมีย2 ตัว 40,000 ติดราคาไว้นะครับนี่แต่ ตัวละ 20,000อ่ะเดี๋ยวดูตัวผู้ก่อน เขาคุ้นแล้ว นี่สวยนี่สวย อ่ะตัวเมียตัวละ 40,000เนาะ โอ้ รางหานลึกแห้ง โอ้ตัวนี้อายุน่าจะเยอะ แดงเข้มนะครับนี่ ใช้เป็นพ่อพันธุ์หลักได้นะครับผมพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้ครับผม อ่ะเดี๋ยวไป ดูคอกแม่พันธุ์ครับผม เดี๋ยวพาไปชมนะครับผม สนใจติดต่อได้นะครับ
แผลนี่มันตัวนี้
เอาครับผมนี่ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับคอกแม่พันธุ์ครับ
นี่พอนี่พอพัน
นี่พ่อพันธุ์หลักครับนี่ อนาคตพ่อพันธุ์ได้ครับตัวนี้ครับโอ้ตัวนี้สวยครับใส่กระดิ่งด้วย โอ้แม่ลูกนี้ โบ๊ทนะครับ
เนี่ยแม่ของจะ วันแรกให้ได้กี่ขวดแผล แต่ว่าก่อนโทรไหล
ตัวเมีย เชื่องไหมเชื่องไหม นี่เด้แม่ใหญ่โอ้ลูก ก็ตัวผู้ด้วยโอ้ยนี่แม่มันแหละ โอ้โห เอา เปิดราคาจองไว้มันจำ <laughs> เอาไว้เหมือนกับฟาร์มนั้นไหม <laughs>
สั่นมือฟันเลย
อีก2 เดือนก็40,000แล้ว <laughs> ว้า
กันทำกันแล้ว
ให้ลูกสวยแท้
มันกับนี่ตะแบงอีก
นี่ บรามันเด้นี่เขาออกมาข้างหลังนี่
มันต้องเก็บตีให้จะเป็นต้มเทียบ อู้สับเรา
SK SK บ่นี่
จะใส่ดูว่ะแยกนมได้
เด็ก เด็กนี่เนาะจ้องไอ้ตัวนี้เลย มาเนาเบิ้ง
น่ะแยกนมกินเลยฮันนี่
แยกอาจีเลย
เราเดินจากดินไปเลย
แยกวะ โอ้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  วิ่งเนี่ยสง่างามโอ้ยรอรอรอ
โอ้คิดดู
แม่มันใหญ่
ลูกมัน
ลูกมันก็ใหญ่ เลือดร้อย
ว่ามันเลือดสูงอยู่นี่ไว้
เลือดสูงเลือดสูงนี่เลือดสูงอยู่
อันนี้ เขากูมให้เบิ่งสนอลักษณะนี้เฮ้ย กูกัดสนอโน่ตักโน่ แต่ก่อยจำ เออก่อนนั่น
เออเราขี่ตะกอยขึ้น
กูกันนะโรงเงินลักษณะนี้
ข้างหน้า ตัวนี้ โค้งถอยหลัง
มาเดือนไปเดือน
เอ้ยเอาวิ่งดูดิวิ่งดิ วิ่งดิ วิ่งดิ โอ้สง่างาม โอ้มีแต่แม่ใหญ่ๆเลยนะ
อะไรกันหมด กัน ที่ กัด แต่ปักดำ
ว้าทางจะเข้าใกล้ไม่ได้
เออแต่ปักดำ เออยี่กันกัด เนี่ยตัวนี้ก็ตันเพียงคนหมื่น
นี่นะ
เนี่ยรุ่นกำที่ห้าเนี่ยรุ่นเราเลย รุ่นเบี้ยไอ้ไฟบี้ ไอ้กูจะมาทำแรงไปก่อน ในมวยนอนไปก่อน นี่กันนี้ก้อนเนี่ยนี่กันนี้
น่าจะแม่พันธุ์หลักนะตัวนั้นน่ะ น่าจะแม่
เออนี่เลยก้อนไหนที่ไว้
พันธุ์
กันนี้ก้อนกันนี่ที่มวย
เดี๋ยวดูฝั่งนู้น
พวกในจ้านั่นเอง
ขังกินแบบนี้
ตัว ในเทียน
ตอนนี้ว่า40,000กันทีไปเลย
แม่40,000โอ้ยกรอบจัดอะไรเฮ้ยนี่
ประเด็นอกัวดอน ดูกันนะดอน น่ากันนะ
โอ้ โย
ไปกัวดอน
นี่นะมาแค่นี้นะ
โอ้ย
จองเนาะ จองเลยเนาะ
จองเลยเปิดจอง
ผมจองเดี๋ยวพ่อ
จับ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 นี่
กัดกัด
เบ่งกัดเบ่งกัด
แบ่งกัด
เบ่งกันนะ
แบ่งกัน
เออเบ่งกันเออเบ่งกัน
โอเคเลย
อ่ะ
ตอนเราทำอะไรเลยหกออด
หมกอ๋อเลย โอ้ยตัวนี้เตี้ยงเอานี่ท้องท้องท้อง
เนื้อ 40,000
นี่ท้องท้อง
เนื้อ40,000
อ่ะ
ตีถึงได้เอ้ย
เย่ต่อละเดี๋ยว ท้อง
ดูการตัวซ้ำบ้า
เมื่อกี้ปั๊มขนมเมื่อกี้
น่าคนนเนาะแต่บางทีไม่ว่าบางเดียว
เชิญธรรมชาติเนอะตาเนี่ยเนอะ
นาโบดาไอ้อังวะมาลิงนะ
แล้วนี่เปิดจองแต่ตัวนี้แหละนี่
นี่แหละนี่
<laughs>
นี่เอ้ย
เฮ้ย
ตัวผ่านแสนเว้ยนี่ไม่เหมือนนี้
กี่แสนว่าอยู่ฟาร์มนี่
งูสวยครับงูสวย
เปิดจองเปิดจอง
ทำ60,000มันตัวเลยเหรอ
โอ้ พอเอาหา
ก็แทงได้บ่ก่อน
ก่อนอีกแล้ว
ให้ลูกสวย
ก่อนไปก่อนต้น
โอ้
เออ
ว้ายเนาะ
20,000ใช่ป่าวะ
ไปตามเจ้าของเพิ่นดู โอ้โห ดูมันวิ่ง ยังโยนโยนเลย โยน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 เลย โบดโบดโบดตัวนี้สวยไหม <laughs> นี่ก็ลูกตัวเมีย โอ้หูยาว งัวแบบนี้เชื่องแบบนี้นี่ <laughs> เชื่องเชื่องตัวนี้เชื่อง โบ๊ทโบ๊ท อ่ะผมคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ถ้าไปถ่าย ที่ไหนเห็นวัวที่ไหน เดี๋ยวจะถ่ายลงคลิปให้ดูนะครับผมกดติดตามไว้นะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ